สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ก็กลับมาพบกับวิดีโอสอนเสริมวิชาสังคมศึกษา โดยคุณครูก้องสอนสังคมศึกษาคนเดิมอีกแล้วนะครับ สำหรับวิดีโอนี้จะเป็นเนื้อหาในวิชาพระพุทธศาสนา ม.4-6 ซึ่งจะเป็นหัวข้อเรื่องพุทธประวัติตอนที่ 3 นะครับ ซึ่งถ้าหากนักเรียนคนใดเพิ่งจะมาเห็นในวิดีโอตอนที่ 3 นี้นะครับ ก็ขอให้ย้อนกลับไปดูในตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ก่อนนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจเนื้อหาได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์และไม่เกิดอาการงงนะครับ และก่อนที่ครูจะเริ่มวิดีโอในตอนที่ 3 นี้นะครับ ก็ต้องขอกล่าวข้อแนะนำในการรับชมวิดีโอเช่นเดิมนะครับ ก็คือ ครูไม่ใช่ผู้วิเศษมาจากที่ใด หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับ ก็ขอให้นักเรียนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ และเรื่องที่2นะครับ ก็คือขอให้นักเรียนเตรียมอาหารว่างมารับประทานแก้ง่วงกันด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติเนี่ยจะสร้างการง่วงนอนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และข้อแนะนำเรื่องที่3นะครับ เมื่อนักเรียนฟังวิดีโอนี้จบแล้วนะครับ รบกวนทำแบบสอบถามนะครับ โดยการคลิกที่ลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณมาล่วงหน้านะครับ สำหรับความเดิมในตอนที่1และตอนที่2นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ เริ่มเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกลออกไปจนกระทั่งเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานในตอนสุดท้ายนะครับสำหรับเรื่องราวในตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ก็ขอเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ไปกันเลย มาถึงในหัวข้อที่3นะครับ ก็คือวิธีสอนและการเผยแผ่พระพุทธศาสนาตามแนวพุทธจริยานะครับ ซึ่งเราจะมาเรียนกันว่าพุทธเจ้าเนี่ยเวลาท่านเผยแผ่ศาสนาเนี่ยท่านมีแนวในการปฏิบัติตนยังไง มีการสอนแบบไหนอะไรยังไง ตอนแรกนะครับเราต้องมารู้จากคำว่าพุทธจริยาก่อนนะครับ จริยามันก็คือคำว่าจริยะนั่นแหละ แปลว่าความประพฤติ ส่วนพุทธก็หมายถึงตัวพระพุทธเจ้าเอง พุทธจริยาแปลแบบเป็นทางการก็คือความประพฤติของพระพุทธเจ้าที่ความประพฤติที่ออกไปสร้างประโยชน์ให้แก่คนอื่นๆนะครับ ซึ่งการบำเพ็ญประโยชน์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ก่อให้เกิดผลดีเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประการใหญ่ๆนะครับ ประการที่1นะครับ โลกัตถจริยา โลกัตก็คือโลก จริยาคือความประพฤติ ก็คือประพฤติตนให้เป็นประโยชน์แก่โลก 2นะครับ ยาตัตถจริยา ยาตัดก็คือญาติ ก็คือความประพฤติที่เกิดประโยชน์แก่ญาติ และ3นะครับ พุทธัตถจริยา ก็คือพุทธก็หมายถึงตัวพุทธเจ้าเอง ก็คือการประพฤติตนให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองนั่นเองนะครับ เรามาที่โลกัตถจริยาก่อนนะครับ ก็คือการบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลกนะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ก่อตั้งศาสนานี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะมีเป้าหมายว่าอยากหาทางพ้นทุกข์ให้แก่ชาวโลกอยู่แล้ว ให้ชาวโลกมีความสุขนะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็จะมีการปฏิบัติภารกิจ 5 อย่างที่ทำอย่างสม่ำเสมอมาตลอดพระชนชีพนะครับ เรียกว่าพุทธกิจ 5 ก็คือเป็นภารกิจ 5 ประการของพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ภารกิจแรกนะครับ เวลาเช้าท่านจะเสด็จออกบิณฑบาตนะครับ โดยบางทีท่านก็ไปคนเดียว ไปองค์เดียว หรือว่าอาจจะไปกับพระสาวกไม่กี่องค์ หรืออาจจะยกทีมใหญ่ไปเลยก็ได้ ซึ่งท่านจะไปรับบิณฑบาต โดยที่ ไม่ไป รับตรงไหนที่แบบอยู่กับที่ทุกวันอะไรอย่างนั้นนะครับ ท่านก็จะแบบสลับไปเวียนไปตามความเหมาะสม แล้วก็จะไม่เลือกด้วยว่า คนที่จะถวายนั้นเนี่ย จะต้องรับบาตรเฉพาะคนรวย คนจนก็ได้นะครับ นี่แสดงให้เห็นถึงความแบบ เสมอภาคในการที่เลือกแบบว่า ทุกคนนะครับที่หันมานับถือศาสนาเนี่ยจะได้รับแบบการดูแลจากพระพุทธเจ้าหมดเลยนะครับ ในช่วงเวลาหลังจากกลับจากบิณฑบาตแล้วนะครับ ก็พระพุทธเจ้าท่านก็อาจจะไปพักผ่อนไป ทำความสะอาดอะไรเหมือนพระในปัจจุบันที่ไปทำความสะอาดวัดอะไรก็ว่าไป เวลาบ่ายถึงเย็นนะครับ ก็จะแสดงธรรมโปรดประชาชน ที่มาเข้าเฝ้าเป็นหมู่คณะเป็นหมู่ใหญ่นะครับ หลังจากนั้นท่านก็จะไป ปฏิบัติสมาธินะครับ แล้วในเวลาค่ำท่านก็จะมาประทานโอวาทแก่พระภิกษุ อันนี้ก็คือจะคอยดูแลในทีมงานตัวเองแล้ว แล้วในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับ ก็ตีไปว่าเวลาที่มันมืดค่อนข้างมืดเยอะแล้วนะครับ ท่านจะทรงเปิดโอกาสให้เทวดาทูลถามปัญหานะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เทวดามันก็ไม่น่าจะมีอยู่จริง เพราะนั้นนักปราชญ์ก็เลยมีการสันนิษฐานว่าคำว่าเทวดาน่าจะหมายถึงบุคคลชนชั้นสูง เช่นกษัตริย์หรือว่าพวกข้าราชการชั้นสูงนั่นแหละ ซึ่งเขาไม่สามารถมาฟังผู้เจ้าเทศในตอนกลางวันได้ เพราะว่าตอนกลางวันก็ต้องแบบบริหารบ้านเมืองทำงาน ก็เลยมาได้ในช่วงเวลากลางคืนนะครับ และในช่วงเวลารุ่งอรุณเช้าตรู่ก็คือช่วงใกล้ๆเช้าจนถึงเช้าแรกๆน่ะ พุทธเจ้าท่านจะใช้ข่ายยาน ท่านจะมีเหมือนเรดาร์ที่แบบแผ่ยานเพื่อตรวจสอบว่าบุคคลไหน ควรที่ท่านจะไปหาโดยส่วนตัวแบบไปเป็นกรณีพิเศษเพื่อไปเทศนาเพื่อให้พ้นทุกข์ไหม นี่คือ5ภารกิจที่ท่านปฏิบัติอยู่เป็นประจำแล้วก็ ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ให้แก่ชาวโลกเพื่อให้ชาวโลกมีความสุขนะครับ ต่อไปนะครับประโยชน์แก่ญาตินะครับ ญาติของพระเจ้านี่ก็จะมีอยู่2ฝ่ายก็คือฝ่ายพ่อกับฝ่ายแม่นะครับ ซึ่งฝ่ายพ่อกับฝ่ายแม่นะครับก็จะตั้งบ้านเมืองอยู่บริเวณ2ฟากของแม่น้ำจะมีแม่น้ำคั่นกลางที่เรียกว่าแม่น้ำโลหินี ซึ่งเคยมีกรณีนะครับที่ญาติ2ฝ่ายเนี่ยเคยทำสงครามแย่งน้ำในแม่น้ำกันมาแล้วแต่พระพุทธเจ้าท่านก็ไปช่วยไกล่เกลี่ยได้ เนี่ยแสดงให้เห็นว่าท่านก็ไปสร้างประโยชน์ให้แก่ญาติเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับหลังจากพุทธเจ้าเผยแผ่ศาสนาเป็นเวลาเกือบ2ปีเนี่ยท่านก็มีโอกาสกลับไป แสดงธรรมแก่พระบิดาและพระประยูรญาตินะครับ ซึ่งในขั้นแรกเนี่ยพระบิดาท่านก็ถึงแบบได้บรรลุโสดาบันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเมืองนี้เนี่ยเมืองกบิลพัสแทบจะเป็นเมืองแห่งพระแห่งชีเลยนะฮะเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านมาทีเดียวเนี่ย ก็แบบว่ามีแต่คนขอบวชขอบวชขอบวชตามนะครับ พระนางพิมพาที่เป็นแบบเมียน่ะพูดง่ายๆก็ขอบวชเป็นภิกษุณี ราหุลซึ่งเป็นลูกชายก็ขอบวชเป็นสามเณรนี่ยังไม่นับคนอื่นๆที่แบบสนิทกันอีกเยอะๆนะครับเนี่ยแล้วก็ก่อนที่พระบิดาจะสิ้นพระชนม์นะครับ ท่านก็ได้มีโอกาสกลับมาแสดงธรรมซึ่งในช่วงสุดท้ายก่อนที่ท่านจะสิ้นพระชนม์เนี่ยสุดท้ายแล้วท่านก็ได้บรรลุอรหันต์เลย ซึ่งถือว่าเป็นขั้นสูงสุดของอริยบุคคลผู้เจริญแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นพุทธัตถจริยาก็คือในฐานะที่ท่านเป็นพระพุทธเจ้าเองท่านได้สร้างประโยชน์อะไรแก่ตัวเองบ้างสำหรับประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะครับ ก็คือท่านได้มีโอกาสศึกษาค้นคว้าทดลองวิธีการต่างๆ ที่จะแสวงหาทางดับทุกข์มาตลอดนะครับ จนในที่สุดท่านก็ประสบผลสำเร็จตรงตามที่ฐานะของความเป็นพระพุทธเจ้าท่านควรจะทำได้นะครับ แล้วเมื่อท่านเป็นพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ได้รับผิดชอบต่อหน้าที่ด้วยการประกาศและก็เผยแผ่ศาสนาพุทธให้อยู่มาอย่างยั่งยืนนะครับ นี่ก็คือพุทธจริยานะครับ3ด้านของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งข้อสอบ O-NET ปี 62 นะครับ ถามว่านายแดงเนี่ยปฏิบัติหน้าที่เป็นจิตอาสาเฉพาะกิจในพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ของนายแดงเนี่ยสอดคล้องกับพุทธจริยาข้อใดมากที่สุดครับ คำตอบก็คือข้อคอควายนะครับ เพราะว่าการที่นายแดงเขาไปปฏิบัติเป็นจิตอาสาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเขาต้องคอยไปดูแลประชาชนที่คอยมาร่วมงานค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นมันก็จะสอดคล้องกับโลกัตถจริยานะครับ เพราะว่าโลกัตถจริยาก็คือการบำเพ็ญประโยชน์แก่โลกเนี่ย ก็จะเหมือนการได้ดูแลประชาชนเยอะแยะทั่วไปมากมาย เพราะนั้นจึงสอดคล้องกับข้อคอควายมากที่สุด ส่วนข้อที่ตัดออกไปได้เลยก็คืององูนะครับศรัทธาจริยา อันนี้เรายังไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่าใน พุทธจริยา3ข้อจะมีโลกัตถจริยา ญาตัตถจริยา แล้วก็พุทธัตถจริยาเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการสอนของพระพุทธเจ้านะครับ วิธีการสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ถูกเรียกเลยนะครับ ว่าเป็นศาสดาเอกหรือเป็นบรมครูของโลกนี้ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่าท่านสอนด้วยวิธีการไหนยังไงนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยเวลาจะสอนใครท่านจะมีหลักพื้นฐานอยู่4ประการที่เป็นตัวตั้งไว้นะครับ อันแรกก็คือสันทัศนานะครับ คือการอธิบายให้เห็นชัดเจนแจ่มแจ้ง หมายถึงว่าเวลาจะสอนอะไรใครเนี่ย ก็จะพยายามอธิบายให้คนคนนั้นได้เห็นภาพชัดเจนให้รู้แบบกระจ่างเลยว่าเรื่องที่จะสอนเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ สมาทปนาก็คือการจูงใจให้คนที่ได้รับฟังเทศไปแล้วเนี่ยอยากนำสิ่งที่ท่านสอนไปเอาไปปฏิบัติจริงนะครับ สมุตเตชนาก็คือว่า ท่านจะให้ความมั่นใจแก่คนที่มาฟังท่านแสดงธรรมเนี่ยว่าสิ่งที่ท่านสอนไปถ้าเอาไปใช้จริงในชีวิตเนี่ยชีวิตจะโอเคแน่นอน แล้วก็สัมปะหังสนาก็คือการทำให้เบิกบานฟังไม่เบื่อคือพยายามหาเรื่องราวที่มันช่วยให้ ฟังแล้วไม่น่าเบื่อให้เบิกบานตลอด ส่วนวิธีการสอนของพุทธเจ้าเนี่ยก็จะมีหลายวิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกเรียกว่าธรรมสากัจฉานะครับหรือวิธีการสอนแบบสนทนา สากัจฉาแปลว่าพูดจาแปลว่าการปรึกษานะครับก็เหมือนประมาณว่า ไม่สอนแบบเป็นทางการแต่ใช้การพูดคุยชิวๆกัน สนทนาชิวๆกันไปเลยแล้วก็แอบสอนไปด้วยนะครับ บรรยายนะครับการสอนแบบบรรยายเนี่ยท่านมักจะใช้ในลักษณะที่เป็นทางการนะครับแล้วก็มีคนมาฟังเยอะๆใช้กับการที่ต้องสอนคนเยอะๆในช่วงเวลาเดียวนะครับ สอนแบบตอบปัญหานะครับก็คืออย่างที่ทราบกันว่าพุทธเจ้าท่านจะเป็นผู้ที่แบบเหมือนหยั่งรู้อะก็จะมีคนที่ไม่เข้าใจอะไรก็จะมาถามนู่นถามนี่อยู่เยอะแยะเต็มไปด้วยการต้องคอยมาตอบปัญหาคนนะครับ ซึ่งท่านก็จะเลือกตอบปัญหาตามลักษณะของปัญหาที่ถูกถามมานะครับ อย่างอันแรกนะครับ ตอบปัญหาแบบตายตัว หมายถึงว่า มีใครถามอะไรมานะครับคำตอบที่พุทธเจ้าจะตอบไปก็จะเป็นคำตอบที่ตายตัวไปเลยคือตอบไปตรงๆเลย เช่นถามว่า2บวก2ได้เท่าไหร่ก็อาจจะตอบไปว่า4อย่างเงี้ยตอบกลับแบบยอกย้อนก็คือบางครั้งพระพุทธเจ้าท่านก็จะไม่ตอบในทันทีเลยแต่อาจจะถามแบบแซวๆกลับไปอีกว่าแล้วท่านคิดว่ายังไงอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับตอบแบบแยกตอบก็คือในคำถามนั้นอาจจะค่อนข้างแบบมีความแบบ ลึกซึ้งละเอียดซึ่งถ้าให้พระพุทธเจ้าตอบกลับเป็นก้อนเดียวเนี่ยคนจะงงก็เลยจะแยกออกเป็นประเด็น1ประเด็น2ประเด็น3เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตอบแบบไม่ตอบก็คือไม่ตอบเลยเพราะคำถามที่ถามมาอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรที่ต้องตอบหรือถามไร้สาระประมาณนี้นะครับวิธีสอนแบบวางกฎข้อบังคับก็ให้นึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กแล้วพ่อแม่สอนเราอะบางทีเราจะทำอะไรผิดกฎอย่างเงี้ยอย่างเช่นเรื่องที่แบบเราชอบเข้าบ้านดึกเกินไปพ่อแม่ก็จะเรียกมาคุยก่อนว่า รู้ไหมการเข้าบ้านดึกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะมันจะมีผลเสียอย่างงู้นอย่างงี้แล้วสุดท้ายท่านก็จะปิดท้ายว่างั้นต่อไปนี้พ่อกับแม่ ไม่อนุญาตให้กลับบ้านเกินกว่า 2 ทุ่ม คือสอนเสร็จปุ๊บก็วางกฎไปด้วยเลยในตัว ก็เหมือนกับที่พระเจ้าท่านบัญญัติเป็นกฎเป็นข้อห้ามขึ้นมานะครับเรียกว่าสิกขาบทนั่นเอง สิกขาแปลว่าศึกษา สิกขาบทก็คือบทเรื่องราวที่จะต้องไปศึกษาทำความเข้าใจให้ดีนะครับส่วนเทคนิคอื่นๆที่จะมาใช้ในการสอนเนี่ยก็อย่างเช่นว่าแปลงจากเรื่องที่เป็นนามธรรมที่เข้าใจยากให้เป็นรูปธรรม ทำตัวให้เป็นแบบอย่างเองเลยคือไม่ต้องไปสอนอะไรหรอกทำให้เห็นว่าเนี่ยฉันทำอยู่นะและฉันก็ทำแล้วมันได้ผลดีกับฉันเพราะนั้นเธอก็ควรไปทำ สาธิตก็คือทำให้ดูเล่นคำก็เหมือนเวลาเราเรียนกับครูบางท่านที่แบบ ท่านมีวาทศิลป์ในการพูดอย่างเงี้ย บางครั้งท่านกำลังด่าเราอยู่แหละ ท่านกำลังบ่นเราอยู่ แต่ท่านแบบ ใช้คำที่แบบเป็นคำร้อยกรอง คำคล้องจองสุภาษิตด่าเราจนเราแบบฮะด่าแล้วเหรอ เลือกสอนก็คือแต่ละบุคคลเนี่ย จะมีความแตกต่างกัน ท่านก็จะเลือกสอนแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน ใช้วิธีต่างกันตามสถานการณ์ ยืดหยุ่นก็คือบางครั้งท่านก็สอนแบบโหดๆเข้มงวด บางครั้งท่านอยากให้สบายท่านก็ผ่อนลงให้น้อยลง ส่วนเสริมแรงก็คือเมื่อทำดีท่านก็จะชม ให้รางวัล เมื่อทำไม่ดีท่านก็จะลงโทษ นะครับ นี่ก็คือวิธีการสอนของพุทธเจ้าที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นบรมครูเลยนะครับ และต่อไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายเลยก็คือหัวข้อที่มีชื่อว่าพุทธประวัติด้านการบริหารและการธำรงรักษาพระพุทธศาสนาของพุทธเจ้านะครับ เราจะมาศึกษากันว่าพระพุทธเจ้าท่านก่อตั้งศาสนามาแล้วท่านมีวิธีการบริหารศาสนายังไงให้ขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แต่ที่ควรจะรู้ไว้เลยนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยศาสนาพุทธยังไม่มีความซับซ้อนนะครับ องค์กรยังคนค่อนข้างน้อย มันจะไปเริ่มต้องจัดระบบจริงจังก็คือหลังจากที่ท่านเนี่ยได้อัครสาวกของท่านมา ก็คือพระสารีบุตรที่เป็นสาวกมือขวา แล้วก็พระโมคคัลลานะที่เป็นสาวกฝ่ายซ้ายหรือมือซ้ายนั่นเองนะครับ ช่วงนี้จะเริ่มมีการจัดระบบและ การบริหารก็จะซับซ้อนมากขึ้นนะครับ อย่างที่ครูเคยพูดไปแล้วนะครับว่าในช่วงแรกๆเนี่ยช่วงต้นพุทธกาลเนี่ยจำนวนคนที่มาขอบวชยังไม่มาก คือมาขอบวชกับพุทธเจ้าเองโดยตรง แล้วที่สำคัญบุคคลเหล่านี้เมื่อมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับพุทธเจ้าได้แบบ อยู่กันน้อยอ่ะคนมันยังไม่เยอะ ก็จะสามารถสำเร็จในระดับพระอรหันต์ได้แทบทั้งสิ้นนะครับ เพราะนั้น ในความเป็นพระอรหันต์เนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องความประพฤติเสื่อมเสียอะไรทั้งสิ้น ปกครองก็จะค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ในช่วงเวลาต่อมาเนี่ย มันก็จะมีจำนวนสมาชิกขององค์กรเยอะขึ้นใช่ไหมครับ ซึ่งอย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าสมาชิกองค์กรก็จะมี 4 ทีมใหญ่ๆ เรียกว่า พุทธบริษัท 4 ก็คือ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกานะครับ เพื่อให้การดำเนินงานของทีมเนี้ย 4 ทีมเนี้ย ไปได้สำเร็จ พระพุทธเจ้าท่านก็จะให้ภารกิจไว้ว่า 4 ทีมเนี้ยหน้าที่หลักก็คือต้องศึกษาหลักธรรมให้เข้าใจ ปฏิบัติธรรมให้ สม่ำเสมอ แล้วก็นำหลักธรรมที่ทั้งศึกษาแล้วทั้งปฏิบัติแล้วเนี่ยไปเผยแผ่ต่อ รวมทั้งคอยปกป้องพระศาสนาหากมีคนมากล่าวว่าร้ายในทางที่ไม่ดีในทางที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ ซึ่งภิกษุเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีปัญหามากที่สุด เพราะว่าภิกษุเป็นกลุ่มที่มีสมาชิกค่อนข้างเยอะและเป็นกลุ่มหลักเลย ในการที่จะต้องเผยแผ่ศาสนา ตรงไปตรงมาเลย ก็จะมีปัญหาเรื่องความประพฤติหน่อยปกครองยาก ส่วนภิกษุณีเนี่ยก็คือกลุ่ม พระผู้หญิงนะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าเป็นผู้หญิง ต้องอยู่รวมกันเป็นหมู่คณะหลายองค์หลายท่านหน่อยนะครับ พออยู่รวมกันเยอะๆที่อยู่อาศัยก็ไม่เพียงพอ เพราะนั้นในภายหลังจึงมีการกำหนดเงื่อนไขในการบวชของภิกษุณีให้เข้มงวดขึ้น เพราะว่าถ้ามาบวชง่ายเกินไปที่อยู่ให้อยู่อาศัยก็ไม่พออีก พอเข้มงวดมากบวชยากมากขึ้นจำนวนของภิกษุณีก็เลยเริ่มน้อยลงแล้วก็ในช่วงหลังพระพุทธเจ้าตายปรินิพพานเนี่ยภิกษุณีก็แทบไม่มีอยู่เลยนะครับแต่ในปัจจุบันก็จะมีความพยายามในการรื้อฟื้นภิกษุณีขึ้นมาอยู่ ส่วนอุบาสกและอุบาสิกาซึ่งเป็นสาวกที่เป็นประชาชนทั่วไปฝ่ายชายและหญิงเนี่ยจะไม่มีการควบคุมเป็นกฎอะไรชัดเจนขนาดนั้น ก็จะมีแค่ว่าสิ่งที่ควรปฏิบัติก็คือศีลทั่วๆไปศีล5กับศีล8ซึ่งก็ไม่ใช่การบังคับนะครับพอไม่บังคับก็อย่างที่เห็นแล้วครับปัจจุบันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าสังคมค่อนข้างซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ก็จากที่กล่าวมาว่าเมื่อจำนวนคนเยอะขึ้นวุ่นวายขึ้นนะครับจึงเริ่มมีการกำหนดเป็นกฎเป็นเกณฑ์ที่ชัดเจนขึ้นมาเพื่อความเรียบร้อยของทีมหมู่คณะนะครับ พระเจ้าท่านจึงบัญญัติพระวินัยเป็นหลักในการปกครองนะครับขึ้นมา พระวินัยก็คือเหมือนกฎนั่นแหละกฎหมายของทีมขององค์กร ซึ่งขั้นตอนในการบัญญัติพระวินัยขึ้นมาเนี่ยก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้นะครับคือ1นะครับมันจะต้องมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นและสร้างความเสื่อมเสียให้กับองค์กรทางศาสนาพุทธนี่แหละครับ2นะครับ พอมีเรื่องเสียเกิดขึ้นพระภิกษุหรือชาวบ้านที่หวังดีก็เลยนำเรื่องขึ้นมากราบทูลพระเจ้าให้ทรงทราบว่าเกิดเรื่องไม่ดีแล้วนะ3ครับท่านจึงมีการเรียกประชุมใหญ่นะครับโดยให้พระภิกษุที่แบบมีข้อแบบครหากล่าวหาว่าน่าจะทำไม่ดีไว้เนี่ยให้มาร่วมประชุมด้วย4นะครับท่านก็จะตรัสถามเรื่องที่เกิดขึ้นว่าจริงไหมอะไรไหมถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงพระภิกษุรูปนั้นองค์นั้นสารภาพ ก็จะตรงตำหนิว่าการกระทำนั้นไม่ดีนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าไม่ทำแบบนี้ไปทำสิ่งที่ดีก็จะได้ดีแบบนั้นแบบนี้ว่ากันไปนะครับ แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยมันเกิดเป็นเรื่องไม่ดีแล้วต่อไปนี้จะกำหนดขึ้นมาเป็นกฎหมายเป็นกฎเกณฑ์ข้อใหม่เป็นพระวินัยข้อใหม่นะครับเพื่อ หลังจากนี้ไม่ว่าใครก็ตามห้ามทำแบบนี้ซ้ำอีกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็จะไม่ว่าอะไรนะครับไม่ลงโทษพระภิกษุที่แบบเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการเนี่ยสร้างกฎนี้ขึ้นมา จะเรียกพระภิกษุที่เป็นต้นเหตุเนี่ยว่าอาทิกัมมิกะนะครับ เพราะว่าอาทิแปลว่าเบื้องต้นแปลว่าทีแรก กรรมก็อาจจะเหมือนการกระทำก็ได้การกระทำในครั้งแรกทีแรกก็จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องรับโทษนะครับและถ้าใช้กฎนี้ไปเรื่อยๆข้อไหนตึงไปก็จะทรงแก้ไข ให้มันหย่อนลงหน่อย ข้อไหนที่ใช้ไปแล้วหย่อนไปก็ทำให้ตึงขึ้น ซึ่งข้อใหม่ที่มีการร่างขึ้นมาแทนข้อเดิมให้มันแบบซอฟต์ลงให้มันดีขึ้นอ่ะ เขาจะเรียกว่าอนุบัญญัติ เพราะว่าอนุแปลว่ารองแปลว่าถัดไป บัญญัติก็คือการกำหนดการวาง นะครับเป็นข้อกำหนดที่เป็นในลำดับต่อๆไป ที่มีการปรับใหม่นั่นเอง นี่ก็คือขั้นตอนของการบัญญัติพระวินัยนะครับ และถ้ามีกรณีที่เกิดการทะเลาะกันแล้วแบ่งเป็น2ฝ่ายนะครับ ความคิดเห็นไม่ตรงกัน จะมีการใช้วิธีการที่เรียกว่าเยภุยยสิกา เยพุยแปลว่ามาก แปลว่าชุกชุม ก็คือพูดกันตรงๆง่ายๆ ก็คือเป็นวิธีการโหวตด้วยเสียงข้างมาก ตามที่เราคิดกันในปัจจุบันนี่แหละ แต่ในสมัยนั้นก็จะเรียกว่าเยภุยยสิกา ซึ่งพระพุทธเจ้าก็เอาไปใช้นะครับ เพราะนั้น โอเน็ต 62 ถามว่าวิธีการเลือกโหวตคะแนนโดยใช้เสียงข้างมากในปัจจุบัน สอดคล้องกับวิธีการตัดสินปัญหา ที่มีความคิดเห็นทั้งสองฝ่ายเนี่ย มันตรงกับข้อไหนครับที่พระพุทธเจ้าเอามาใช้ คำตอบก็คือเยภุยยสิกาข้อขอไข่นะครับ เยพุยแปลว่ามากแปลว่าชุกชุม เป็นการโหวตเสียงข้างมากในกรณีที่เกิดเรื่องที่เป็นวิวาทกัน ข้อกอไก่กล่าวผิดครับ ธรรมาธิปไตยแปลว่าการถือธรรม การถือความจริง ถือเอาความถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ คือไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น จะถือความถูกต้องความเป็นเหตุผลเป็นหลัก อย่างเช่นว่ามีเรื่องที่ต้องเคลียร์กัน แล้วปรากฏว่ามันมี10คน แล้วปรากฏว่าใน10คนมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่แบบคิดอย่างเงี้ย คิดไม่เหมือนกัน อีก9คนคิดแบบอีกอย่างหนึ่ง ถ้าไอ้สิ่งที่คน1คนคิดแล้วมันถูกต้องเนี่ย ต่อให้จะเป็นเสียงข้างน้อย เขาก็ถือว่าเอาอันนี้นะครับ แบบนี้เรียกว่าธรรมาธิปไตย คือเน้นเอาสิ่งที่ถูกต้องเป็นหลัก ข้อคอควายกล่าวผิด เพราะว่า ตัสสปาปิยสิกา มันคือการลงโทษ ที่คณะสงฆ์เนี่ยลงโทษกับพระ ที่ถูกกล่าวหา ว่า น่าจะไปทำผิดอะไรมา เป็นจำเลยไปทำอาบัติอะไรเงี้ย แล้วพอ คณะสงฆ์เรียกมาคุยมาให้พูดแบบสารภาพเงี้ย ก็ ให้การกลับไปกลับมาปฏิเสธมั่งสารภาพมั่ง พูดถลากถลายพูดกลบเกลื่อน คือพูดไม่ชัดเจนอ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องโดนลงโทษเหมือนกัน ไม่ว่าสุดท้ายแล้วจะ ผิดหรือไม่ผิดจริง ก็คณะสงฆ์ก็จะลงโทษ เพราะว่าพูดไม่รู้เรื่องอะนะ พูดแบบงงๆ เรียกว่าตัสสปาปิยสิกา เป็นวิธีการลงโทษ แล้วก็ข้องอกล่าวผิดเพราะว่าสัมมุขาวินัย แปลว่าระเบียบอันพึงทำในที่พร้อมหน้า คือวิธีการที่ควรจะใช้เมื่อเกิดเหตุที่แบบเป็นการวิวาทกัน ก็เช่น ควรที่จะเข้าประชุมให้ครบองค์ประชุม ให้มาคุยกันทั้งหมดเวลามีเรื่องมีราวอะไร บุคคลที่เป็นเหตุของการก่อเรื่องต้องอยู่ด้วย ยกเรื่องที่มีเรื่องกันขึ้นมาคุยกันในที่ประชุม และกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงดีไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้วนำไปปฏิบัติ เป็นวิธีที่ควรใช้เรียกว่าสัมมุขาวินัยนะครับ ครับ นอกจากนี้แล้วการบริหารต่อไปของพระเจ้าก็คือ ทรงเริ่มมอบความเป็นใหญ่ให้แก่สงฆ์ เมื่อมีจำนวนสมาชิกในองค์กรมากขึ้น ท่านก็ไม่ยึดถืออำนาจไว้แบบเต็มๆ ท่านก็เริ่มให้ความเป็นใหญ่แก่สงฆ์ นะครับ โดยจัดให้มีบุคคลหรือคณะบุคคลช่วยเผยแผ่ อย่างเช่น อย่างที่ครูพูดไปแล้ว เวลามีคนมาบวชใหม่ ท่านก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปบวชเองหมด ท่านจะกำหนดให้มีพระอุปัชฌาย์ หรือพระอุปัชฌายาจารย์นะครับ ที่ทำหน้าที่บวชให้เป็นประธานในการบวช แล้วก็อบรมพระที่เข้ามาบวชใหม่ รวมทั้งเนี่ยตอนหลังก็จะมีวัดมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะมีการกำหนดให้มีเจ้าอาวาส อาวาสก็คือวัดหรือแปลว่าผู้ครอบครอง อย่างที่เรารู้กันเจ้าอาวาสก็จะเป็นหัวหน้าของวัดที่คอยดูแลความเรียบร้อย แล้วก็ดูแลพระที่อยู่ในวัดนั้นๆนะครับ แล้วท่านมีการกล่าวไว้เลยว่าถ้าท่านตายไปแล้วปรินิพพานไปแล้ว ผู้ที่จะมาเป็นศาสดาองค์ต่อไปแทนท่านไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือพระธรรมวินัยที่เป็นกฎเกณฑ์ที่ท่านเคยออก มาแล้ว อย่างที่เราคุยกันไปนะครับ เป็นกฎเกณฑ์ที่ใช้ในวงการศาสนาเนี่ย ก็จะถือว่า พูดอะไรทำอะไรไว้กำหนดอะไรไว้ก็คือตามนี้หมดเลย เป็นศาสดาที่ต้องทำตาม นอกจากนี้ในเรื่องของความยอดเยี่ยมในการบริหารก็จะมีเรื่องนึงนะครับ ก็คือท่านมักจะแต่งตั้งผู้ที่แบบเหมือนเก่งด้านไหนก็เอาไปทำงานด้านนั้น ในความเชื่อของศาสนาพุทธนะครับ ในวงการของศาสนาพุทธในช่วงนั้นนะครับ จะมี บุคคลที่เรียกว่าเป็นเอตทัคคะนะครับ แปลว่าผู้ยอดเยี่ยมนะครับ เอตทัคคะจะมีหลายท่านหลายองค์หลายรูปหลายด้าน โดยที่ พระพุทธเจ้าท่านจะมีการแต่งตั้งเอตทัคคะไว้ด้านละหนึ่งท่านนะครับ อย่างเช่น พระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยที่เป็นพระสงฆ์องค์แรกเนี่ยก็จะเป็นเอตทัคคะในด้านผู้รู้ราตรีนาน เป็นรัตตัญญู คือแปลง่ายๆว่าเป็นผู้ที่แบบอยู่มานานแล้วรู้ธรรมมาก่อนใครเลย ก่อนใครเพื่อนคนแรกเลย พระสารีบุตรหรือชื่อเดิมคืออุปติสสะก็จะเป็นเอตทัคคะในด้านของผู้มีปัญญามาก เพราะนั้นเมื่อมีปัญญามากพระเจ้าก็เลยแต่งตั้งให้ทำหน้าที่เป็นพระธรรมเสนาบดี หรือแม่ทัพใหญ่ แม่ทัพธรรมที่เป็นตัวหลักในการเผยแผ่ศาสนาพุทธในช่วงนั้น พระโมคคัลลานะหรือโกริตะท่านก็แต่งตั้งให้เป็นเอตทัคคะในด้านผู้มีฤทธิ์ พระมหากัสสปะท่านก็แต่งตั้งให้เป็น เอตทัคคะในด้านผู้ทรงธุดงค์เพราะว่าชอบในการเรียนรู้ในการศึกษา แล้วก็พระอนุรุทธะท่านแต่งตั้งให้เป็นเอตทัคคะในด้านผู้มีทิพยจักษุ ตาทิพย์อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโอเน็ตในปี 48 ถามว่าข้อใดคือศาสดาที่พระพุทธเจ้าระบุให้เป็นตัวแทนหลังจากเสด็จปรินิพพานนะครับ ตอบข้อคอควายคือพระธรรมวินัย ก็คือกฎเกณฑ์ข้อบัญญัติที่พระพุทธเจ้าได้กำหนดเอาไว้แล้วนะครับ ว่าจะต้องทำตาม ส่วนข้อกของอเนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นบุคคลที่เป็นพระแบบมหาสาวกระดับเทพๆเนี่ยไม่ใช่นะครับ พระอุบาลีในข้อกอไก่จะได้รับการยกย่องเป็นเอตทัคคะในด้านเป็นผู้ทรงพระวินัยอย่างสูง พระอานนท์อย่างที่เราน่าจะรู้เป็นผู้ดูแลพระเจ้านะครับ เป็นเอตทัคคะหลายด้าน ตัวอย่างก็เช่นเป็น พระหูสูตรคือผู้รู้ พระมหากัสสปะได้รับการยกย่องเป็นเอตทัคคะในทางถือธุดงค์อย่างที่บอกกันไปแล้ว และ3ท่านนี้นะครับ3องค์นี้จะเป็นบุคคลสำคัญพระองค์สำคัญที่มีบทบาทในการทำสังคายนาครั้งแรก หลังจากพระเจ้าปรินิพพานไปแล้ว3เดือนนะครับ ข้อสอบปี58ถามว่าการที่พระเจ้าทรงมอบหมายพระสารีบุตร ซึ่งมีความเป็นเลิศทางปัญญาให้รับผิดชอบงานด้านขยายเนื้อความธรรมภาษิตนับว่าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในด้านใด แน่นอนครับเราต้องตอบขอไข่ เพราะว่าอย่างนี้แสดงว่าท่านรู้ว่าควรจะแต่งตั้ง คนที่เก่งด้านไหนก็ไปทำงานด้านนั้น การบริหารงานบุคคลเนี่ยมันแปลว่ากระบวนการที่เน้นให้บุคลากรในองค์กรมามีส่วนร่วมในการทำงาน นะครับ เพราะนั้นจึงตรงเพราะว่า ในเมื่อพระสารีบุตรท่านเก่งเป็นเลิศทางด้านปัญญาก็เอามาทำงานในด้านการ ขยายหลักธรรมให้มันชัดเจน ส่วนข้อกอไก่น่าจะกล่าวผิดเพราะว่าการปกครองคนครูว่ามันน่าจะไปสะท้อนเรื่องของการที่ท่านออกพระธรรมวินัยบัญญัติขึ้นมาใช้ปกครองมากกว่า ข้อคอควายการบริหารสังฆมณฑลสังฆมณฑลก็คือเหมือนเขตลำดับชั้นน่ะ ที่แบบว่าเป็นวัดแล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลอำเภอในปัจจุบันเงี้ยครูว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้มากกว่าก็คือที่ท่านไปกำหนดว่าให้มี พระธรรมวินัยเป็นศาสดาสูงสุดแล้วก็ลำดับชั้นรองมาเป็นพระสาวกผู้ใหญ่เป็นเจ้าอาวาสเป็นพระคณาจารย์อะไรเงี้ยลำดับตามๆกัน แล้วก็ข้ององูกล่าวผิดเพราะว่าการบริหารจัดวางระบบครูว่าน่าเป็นเรื่องของการระบบที่มันแบบเดินเครื่องไปแบบแล้วมันราบรื่นอ่ะ เหมือนอย่างเช่นระบบการบวชอย่างเงี้ยซึ่ง ถ้าเป็นเมื่อก่อนท่านก็จะต้องบวชคนเดียวใช่ไหมท่านเป็นคนแบบบวชให้อย่างเดียวพอท่านรู้ว่าเอ้ยเริ่มจะขัดข้องแล้วไม่สะดวกแล้วท่านก็มีการปรับระบบบวชใหม่ด้วยการให้พระสาวกเป็นผู้ บวช คนที่มาขอบวชเองได้โดยตรงเนี่ยมันคือความเทพในด้านการจัดวางระบบนะครับเลยตอบข้อขอไข่นะครับ ครับเอกสารอ้างอิงครูก็เอามาจากหนังสือพระพุทธศาสนา ม.4-6 จาก สำนัก2สำนักนี้นะครับก็คือวพ.แล้วก็ อักษรเจริญทัศน์นะซึ่งสำหรับหนังสือตัวหลักที่ครูใช้มากกว่าก็จะเป็นทางด้านซ้ายมือนะครับคือของวพ.นะครับในหัวเรื่องนี้นะครับ แล้วนักเรียนก็ยังสามารถศึกษาเรื่องพุทธประวัติได้จากหนังสืออีกหลายเล่มตามที่ครูขึ้นไว้ในจอนี้นะครับ นักเรียนลองไปหาอ่านดูนะครับเพลิดเพลินนะครับมีทั้งเป็นเรื่องที่เป็นข้อบรรยายแล้วก็เป็นฉบับการ์ตูนนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ครับแล้วถ้าเราอยากได้เรื่องราวลึกซึ้งนะครับก็ให้อ่านพจนานุกรมพุทธศาสตร์ซึ่งมีทั้งฉบับประมวลธรรมประมวลศัพท์เหมือนอ่านพจนานุกรมที่แบบ หาว่าคำนี้ที่เกี่ยวกับศาสนาแปลว่าอะไรนะครับลองดูนะครับ สุดท้ายนี้นะครับครูก็หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้ความเข้าใจไปไม่มากก็น้อยนะครับ หากมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อให้เป็นวิทยาทานแก่เพื่อนพี่น้องที่เรารู้จักต่อไป และรบกวนช่วยทำแบบสอบถามความคิดเห็นจากการรับชมวิดีโอโดยการคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ